แต่ผมก็เป็น ตำรวจก็เหนื่อยอยู่แล้ว ยังมาเจออะไรแบบนี้ ถึงอย่างงั้นจะต้องดูแลประชาชน ให้ดีๆ เฝ้ารอคอย ที่จะได้เงินเดือน แต่สถานการณ์ ถึงตอนนี้ ถึงยังไง ก็เหมือนจะ ถึงฉันจะเป็นตำรวจ แต่ฉันก็รักประชาชนจริงๆ ไม่ใช่เห็นแก่เงินนะ ฉันไม่ใช่คนโลภมากและ ฉันก็มีเพื่อนที่โคตร เหมือนกับเรากับฉัน ก็ฉันกับเพื่อนเรา เป็นตำรวจที่ ไม่เห็นแก่เงิน นิสัยเพราะพวกเรา รักประชาชนจริงๆ ถ้าฉันจะเกลียดประชาชน แต่ฉันไม่อยากจะเป็นคนเห็นแก่เงิน ฉันรักหน้าที่ที่ฉันรัก เพราะอย่างนั้น ถึงแม้ ว่า งานจะเสี่ยงแต่ฉันก็ไม่รู้สึกหมดถอย ฉันจะถอยไปทำไม เพราะฉันมีกำลังใจจากประชาชน ก็ฉันทำหน้าที่ ได้อย่าง มีเกียรติ เพราะฉันไม่เคยสูบยา ไม่เคยทำอะไรให้ผิดหวัง และฉัน ก็ กำลังร้องเพลงอยู่ ถึงฉันจะจับนักโทษได้ แต่นักโทษพวกนี้ เขาก็ เมายาเสพยาเพราะเขาจน เพราะอย่างนั้น เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี ใครๆก็ขายยากัน ถึงไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ แต่ฉันก็ ไม่รู้ว่าเขาขายยาทำไม มันไม่ดีหรอก เป็นของสุรามึนเมา ยิ่งห้ามสูบเลย หรือเด็ดขาดฉันไม่รู้เพราะฉันไม่ใช่เห็นแก่เงิน เพราะฉันคือตำรวจที่ รักประชาชนจริงๆ ประชาชนคือแรงผลักดันที่ให้ผม ได้มีทุกวันนี้ผมรักอาชีพนี้ ถึงอย่างนั้นแต่ผมกับเพื่อนผมแต่ ถึงผมไม่รู้ว่าสถานการณ์ถึง เป็นยศ ที่ล่างที่สุดแต่ผมก็ได้ช่วยเหลือประชาชน ผู้เจ็บข้อง และเฝ้ารอคอยที่ไม่อยากจะให้มีผู้เสียหายอีก แต่อย่าหมดความหวัง สู้ อย่าหมดความหวัง นะ ถ้าหมดความหวังแล้ว อาจจะ อย่าหมดความหวังถ้าไม่มีความหวัง จะทำอะไรได้ อย่างเช่นสัตว์ก็มีความหวังไม่หมดถอย เพราะพวกสัตว์ต้องเอาชีวิตต้องเอาตัวรอด เหมือนพวกเรา ที่ต้องการ ความอยู่รอด ต้องการมี ตำรวจที่แสนใจดี ถึงตำรวจอาจจะมีคนเลว อาจจะมีคนดีก็ตำรวจมันยักยอกเงิน ก็นี่นะ ถึงอย่างนั้น ถึงแม้ว่า มีตำรวจบางคนเขาเห็นแก่เงินไม่สนใจประชาชน ซื้อยาเสพติดแต่อย่าซื้อเถิด เพราะคุณก็เป็นตำรวจเหมือนกัน นะ เป็นตำรวจก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเหนื่อย ให้ยุ่งยากเพราะพวกเรารักประชาชน เหมือนนายกเขาก็รักประชาชน ที่แสนจะน่ารัก ลุงตู่เขาก็รักประชาชน เหมือนคุณลูกเลย แต่ไม่รู้ว่าประชาชนเขาเกลียดลุงตู่ทำไม ทำไม ถึงมีคนเกลียด ลุงตู่ขนาดนั้น เพราะอะไรถึงมีคนต้องเกลียด ถ้าไม่มีลุงตู่ คนอื่นจะดีใจเหรอ ไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าฉันมาเป็นทำอะไร แต่ฉันก็รักหน้าที่นี้ เพราะหน้าที่นี้มันได้ช่วยประชาชน และไม่ให้มี ความเจ็บปวดรวดร้าว ถึงอย่างนั้น แต่ฉันก็รู้สึก เจ็บปวดเพราะ คนส่วนใหญ่ มักจะ มีจุดจบเหมือนกัน คือความตาย เพราะเขาโดนประหารชีวิต เพราะห้องขังนักโทษ สีแดง ห้องขัง ถึงฉันจะทำอาชีพตำรวจ แต่ฉันไม่อยากจะเป็นคนสูบสุรา ไม่อยากจะกินเหล้า ถ้าฉันกินเหล้าฉันก็จะเป็นคนปากหมานิสัยเสีย แต่ฉันก็เลยไม่กินเหล้า เพราะมันจะเป็นอย่างนั้น ถึงยังไง แต่ฉันก็รักอาชีพตำรวจ อยู่ดี เป็นอาชีพที่ใสสะอาดแต่มีด้านมืดเหมือนกัน ก็เพราะอย่างนั้น เพราะพวกเราต้องรับ ใช้ประชาชน ไม่ให้ประชาชนได้เจ็บปวด เพราะพวกเรารักใสสะอาดไม่ใช่ยาฟอกเงิน แต่พวกเราก็ รักประชาชนจริงๆนะ ไม่ได้เหมือน คนบางคนที่ เป็นตำรวจเหมือนกันแต่เขา ก็เหมือนจะไม่รักประชาชน ถึงอย่างนั้น แต่ผมก็รัก สันติสุข อยากให้มี สันติสุขไวๆ ไม่ใช่มาม่านะ ฮึฮึ ฮึฮึฮึ ฮึฮึ เสร็จแล้ว ยัง เสร็จแล้วบ๊ายบายนะท่านผู้ชม ชื่อเพลงนี้ว่า